มาค่ะทุกคนวันนี้ปิงปองจะพาทุกคนมาที่งาน Digital Media for Lifelong Learning ค่ะ เรามาอัปเดต Trend gadget ที่จริง ๆ แล้วไม่ว่าจะเป็นสายยูทูบเบอร์สายอีเวนต์ควรจะต้องมีเดี๋ยวตามปิงปองไปดูนะคะ ว่าในงานนี้มีอะไรกันบ้าง ตามไปเลย ทุกคนคะและตอนนี้ปิงปองก็มาอยู่ที่บูธ bluesky ค่ะ ซึ่งเป็นบูธที่มี gadget เยอะมากๆ gadget แอปอัปเดตใหม่ที่ปิงปองบอกไปนะ แล้วก็มี system ที่หลาย ๆ อย่างคิดว่าน่าจะเป็น Trend ที่คนไทยเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ เพราะปองเองก็เคยร่วมงานกับเขาแล้ว จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ gadget แรกที่ปิงปองจะพาทุกคนมาดูกันค่ะ นั่นก็คือตัว เอ็น ดี ไอ Solution นะคะ เอาง่ายๆเลยเวลาเราถ่ายรายการเนาะเวลาแบบรายการสดที่ปิงปองถ่ายมันจะต้องมีรถ โอ บี คันใหญ่ๆอะแต่ว่าคอย switcher มุมกล้องต่างๆที่เกิดขึ้นในรายการ แต่อันเนี้ยเขาย่อทุกอย่างให้แบบเหลือเป็นแบบ small size มากประมาณ iPad เองอะทุกคน คืออันนี้มันคือเหลือแค่แบบประมาณหนึ่ง iPad ที่เราเนี่ยสามารถ switcher มุมกล้องที่จะเอามุมกล้องไหนขึ้นจออะเราก็สามารถกดได้เลยค่ะ นี่ทุกคนดูนะ กดแบบนี้ได้เลยมันก็จะสวิตช์ให้ แล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษคือสายตัวนี้ค่ะ มันเป็นสาย พี โอ อี ทุกคนเห็นไหมสายนี้เนี่ยมันสามารถรวมทั้งอินเทอร์เน็ต การจ่ายไฟ ตัดเออเขาเรียกว่าสายความวุ่นวายการที่เราจะต้องต่อสาย เอ วี สายนู่นนี่นั่นเข้ากันเนี่ยเหลือแค่สายนี้สายเดียวจบเลย ไม่ต้องมีทีมงานเดินสายให้วุ่นวาย อันนี้เขาย่อมาให้เป็นแบบ small size ที่ควบคุมแล้วก็control ได้ในคนเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นมันประหยัดเวลามากๆ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะทำ live streaming เองที่บ้านเนาะเราก็ใช้แค่จอเนี้ยคือจบได้production แบบอลังการเหมือนจ้างทีมมาแบบระดับโลกเลยนะ และยังไม่หมดสำหรับตัว เอ็น ดี ไอ Solution นะคะเขายังมีตัว control กล้อง ซึ่งเมื่อกี้ปิงปองอะลองเล่นให้ทุกคนดูแล้วเราสามารถ control กล้องค่ะ ไม่ว่าจะ tilt down นะคะ หรือว่าอยากจะ pan กล้องไปซ้ายขวาก็ได้หมด เอาง่ายๆนะ solution นี้ปิงปองสรุปให้เลยแล้วกันว่าเขาย่อทุกอย่างให้มันเป็น small size แล้วก็เหลือแบบเป็นไซส์เล็กแค่เนี้ยแล้วเราก็สามารถ control ทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง หรือถ้าเราเป็นเป็นแบบว่า live streaming เราก็สามารถมีแค่ทีมงานคนเดียวก็พอที่จะสามารถ control ทุกอย่างให้เราได้นะคะ สุดยอดมาก แต่ยังไม่หมด เดี๋ยวไปดูอันต่อไป โอ้โห ทุกคนต้องบอกว่าสำหรับ system นี้นะคะ เป็นอะไรที่ปิงปองชอบมาก เราอยู่กันที่ Visualize Studio ค่ะ เล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่าปกติเวลาที่เราจะมี Visualize Studio ที่มันเจ๋งๆนะ เราจะต้องแบบว่าอยู่ในสตูสตูแบบยิ่งใหญ่มีอุปกรณ์ต่างๆ เยอะแยะมากมายสายระยงระยางเต็มไปหมด เพื่อที่จะมี Visualize ที่อลังการขนาดนี้ แต่ตอนนี้ทุกอย่างเขาแบบควบรวมแล้วย่อลงมาเหลือเป็นแบบ small size ที่มีแค่ green screen แบบนี้เราก็สามารถนั่งไลฟ์โดยที่มี Visualize อลังการเหมือนเออเราทำแบบแอนิเมะของ Marvel มาเองอะไรแบบนี้เลยนะ ทุกคนมันเจ๋งมากๆ แล้วใช้ได้กับทั้งการขายของสมมุติถ้าเราอยากจะสอนหนังสือหรือขายของขายเสื้อผ้าเราก็สามารถทำเป็นแบบ Visualize Animation ขึ้นมาประกอบกันไปได้ด้วย เจ๋งมาก ๆ อันนี้คือเป็นอะไรที่ปิงปองประทับใจมาก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่จีนนะคะ แพลตฟอร์มที่จีนเนี่ยใช้กันเยอะมาก แล้วก็ถ้าแพลตฟอร์มคนไทยใครอยากจะขายของให้เจ๋งแบบนี้ แนะนำเขาสามารถ subscribe เป็นรายเดือนได้แล้วนะเผื่อใครสนใจเนาะราคาก็คือแบบน่ารักมากจริง ๆ ค่ะ อีกหนึ่ง gadget ที่สายอีเวนต์พลาดไม่ได้จริงๆค่ะ แบบว่าอยากให้พี่ๆในวงการอีเวนต์ทุกคนมาดูอันนี้เลยนั่นก็คือตัวจอ แอล อี ดี เนอะหลายๆคนน่าจะรู้จักจอ แอล อี ดี อยู่แล้วแหละแต่จะบอกว่าจอ แอล อี ดี ของอันเนี้ยคือถ้าใช้เป็นภาษาบ้านเราเข้าใจง่ายๆ เราสามารถ customize หรือว่าออกแบบทุกอย่างได้เองเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความละเอียด resolution ต่างๆ เลือกแบบว่าเอ่อวัสดุที่จะใช้ใน indoor หรือ outdoor โดนฝนได้เนอะแล้วก็เขาจะมีให้เราเลือกแบบที่มันสามารถหมุนได้วางหน้าร้านได้ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เวลาเราไปต่างประเทศ แล้วเราเห็นเยอะมากก็คือเป็นจอที่ตั้งวางเหมือนเราบอกโปรโมชั่นต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในร้านค้าของเราจะเป็นร้านขายยา เปิดร้านอาหาร ร้านชาบูหม้อไฟอะไรแบบเนี้ยคือจะบอกว่าตอนนี้ต่างประเทศไปไกลมากแล้ว ก็อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการคนไทยแล้วกันค่ะ ลองมาใช้ดู เป็นการลงทุนครั้งเดียวที่เราไม่ต้องเปลี่ยนไวนิลบ่อยๆนะครั้งเดียวคือจบจริง ๆ ค่ะ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่เป็นข้อดีของเขานะ คือตัวเนี้ยเขาจะมีเนี่ยค่ะ ที่หิ้วขึ้นมาแบบเนี้ยแล้วก็ด้วยความที่จอเขาอะค่ะ มันเข้าเหลี่ยมแล้วก็มีมุมที่สามารถเข้าได้ มันก็จะสามารถเข้ามุมทำเป็นตัวจอโค้ง หรือว่าติดต่อกันได้วางเป็นโครงสร้างแบบที่เราต้องการตามงานที่เราจะไปจัดได้เลย ใครที่สนใจนะคะปิงปองแนะนำจริงๆสำหรับบูธ bluesky ค่ะ เป็นอีกหนึ่งบูธที่ปิงปองเคยร่วมงานกับเขาในหลายๆ gadget มากๆ แล้วก็วันนี้สนใจเจ้าตัว Visual Studio Live มากๆ เพราะว่าจะทำให้เราแบบมีสตูดิโอย่อมๆ เป็นของตัวเองได้ในพื้นที่เล็กๆ ห้องเดียวก็สามารถทำได้ไม่ต้องอาศัยสตูดิโออะไรใหญ่มากๆแล้วนะคะ และสำหรับงานนี้ค่ะ Digital Media for Lifelong Learning ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจมากจริงๆ ยังมีอีกหลากหลายบูธที่น่าสนใจ ใครอยากมาเดินงานนี้มากันได้จนถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะคะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะ แล้วก็มาติดตามกันคลิปหน้าด้วยว่าปิงปองจะพาไปที่ไหนกันค่ะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ